ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไหวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มาครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาลุย rank ขึ้นดิวิชั่น1นะครับทุกคนหรือว่ามารีวิวขึ้นดิวิชั่น1นั่นเองนะครับตอนนี้ผมมีเรตติ้งอยู่ที่ 1,796 นั่นเองนะครับแพ้ค่อนข้างเยอะนะ25 เลยเสมอไป 16 แล้วก็ชนะไปได้ 40 นะครับก็อยู่ในช่วงปรับตัว gameplay นะครับพอเราปรับตัวนะครับปรับจังหวะได้แล้วนะครับบอกเลยนะครับมันมากๆนะฮะแล้วก็ผมมาในสไตล์ weak counter นะครับสวนกับความเร็วนั่นเองนะครับเป็นมูรินโญ่โค้ชใหม่นะครับแล้วก็แผนนี้เลย 4-2-1-3 แบบนี้แล้วก็เส้นจัดแผนนะครับ ก็จะเน้นกองกลางตัวรับนะครับ2ตัว DMF แบบนี้บอกเลยนะครับ gameplay แบบนี้ต้องใส่แบบนี้นะครับแล้วก็แท็กติก Individual Coach นะครับนี่ จะปรับฟันได้นะครับตั้งรับนะครับมารินี่นะครับเซนเตอร์คู่ก็จะให้ยืนนะครับอยู่ในตำแหน่งไม่ให้หลุดตำแหน่งนั่นเองนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับหน้า3นะ CF2 แล้วก็ SS1 แบบนี้ครับทุกคนมาดูกันว่า จะตึงแค่ไหนจะเอาชนะคู่แข่งได้ไหมครับว่าถ้าชนะได้ก็จะการันตีขึ้น ดิวิชั่น1ทันทีนะครับกับซีซั่นนี้นะครับซีซั่นแรกของปี 2026 นั่นเองนะครับมา สุ่มเจอ rank D ไหนครับ ปึ๊บ D3 นะครับโอ้ของเรา D2 จะขึ้น D1 นะครับต้องแพ้ไม่ได้แน่นอนเลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกชุดแข่งได้นะ ของเราก็เอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับปรับแต่งสนามมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช็คความพร้อมความฟิตนักเตะของเราเหมือนเดิมนี่ครับอลองโซ่ครับฟิตเต็มถังนะครับ ยืนคู่กันกับ อังเคอร์แมนนะครับซินวานั่นเองทีมฝ่ายตรงข้ามครับโมรินนะครับอโมรินนะฮะโอ้ทีมก็ไม่ตึงมากนะครับเป็นทีมสายฟรีนะครับถ้าเป็นแบบนี้โอ้ยิ่งแพ้ไม่ได้เลยนะครับเรามาในเต็มระบบแบบนี้ครับทุกคน เขา D3 ซะด้วยนะครับเรา D2 จะขึ้น D1 นะครับ แพ้ไม่ได้เด็ดขาดครับมาสำหรับในเกมนี้ บอกเลยนะครับถ้าเราเล่น gameplay นะครับกองหลังนะครับไม่ระวังนะปรับไม่ดีบอกเลยนะครับมีโอกาสเสียประตูสูงมากๆนะครับแล้วก็ทำให้เราหัวร้อนในที่สุดนั่นเองมาดูกัน แล้วก็ได้ยกก่อนเอโต้ทะลุมาแบบนี้เอาบอลลงเอียงตัวยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับเริ่มเกมมา2วินาทีเท่านั้นนะครับเอโต้จัดให้แล้วนะครับ CR7 พี่โดเราก็ได้1แอสซิสต์ครับยกอย่างสวยให้กับเอโต้ดูครับ ดูเอโต้วิ่งแล้วก็ยก นี่ครับเอียงนิดหน่อยนะครับเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ 1-0 ครับถือว่ามาเร็วเลยนะครับจะขึ้นมาเป็นนาทีที่ 3 นั่นเองนะครับจากเอโต้บอกเลย gameplay แบบนี้นะครับใหม่ๆแบบนี้แนะนำให้เป็นกองหน้าที่มีความเร็วนะครับอย่างเช่นเอโต้ลูมินิเก้แบบนี้เอ็มบัปเป้นะครับเร็วจีมากๆกองหลังตามไม่ทันแน่นอนนะครับ ใครที่อยากขึ้นนะครับลองดูเลยสำหรับแผนแบบนี้แล้วก็นักเตะแบบนี้ทะลุมาอีกแล้วครับพี่โดซัดเองจังหวะนี้ติดเซฟครับ เอโต้ยังทันเอโต้ยังไงจะกระชากมาเองโห ออกซะงั้นครับจังหวะนี้ไม่ได้ลุ้นเลย ฟันไดครับ ผมก็จะปรับฟันไดนะครับเขาเป็นสไตล์บิวอัพก็จริงนะครับจะปรับไม่ให้ขึ้นมาสูงเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพวกสไตล์ weak counter ก็ยังยืนมาเกือบครึ่งสนามเลยนะครับเวลาจะเล่น เกมรับแบบนี้นี่ครับแต่ว่าก็ยังไม่หลุดตำแหน่งนะมารินี่ก็ไม่ได้ขึ้นมาสูงมากเป็น off style นะครับผมก็ปรับ ให้ยืนแบบตำแหน่งนั่นเองนะฮะก็จะขึ้นมาไม่สูง นะครับ ก็จะเล่นเกมรับได้ทันด้วยแล้วครับเบลพลิกมาสวยแล้วก็พี่โดจ่ายมาไม่ถึงครับ โดนิโยครับโยกมาจังหวะนี้จะแทงอีกแล้วไม่ผ่านเหมือนกันเจอดักได้ ลิเบอรี่ครับ ให้กับบียาแทงทะลุช่องแบบนี้ต้องระวังต้องระวังครับดูครับความเร็วฟอดันซัดจังหวะนี้เรียบร้อยตีเสมอได้ 1-1 ครับ ต้องระวังเลยนะครับสำหรับ gameplay 2026 นี้นะครับลูกแทงทะลุช่องนะครับแล้วก็ยกข้ามหัวนะครับกองหลังเรายิ่งบังคับยากๆอยู่นะครับก็หลุดแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับกองหลังตามไม่ทันแน่นอนนะครับ ถ้าเราเล่นเกมรับนะครับให้พยายามถอยกองหลังนะครับเซนเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับพยายามอย่าให้เข้าบอลนะให้กองกลางเข้าบอลแทนนะครับแล้วก็กองหน้าลงมาช่วยก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามกดเข้าบอล2ตัวนะตัวที่เราบังคับนะครับให้ถอยนะครับแล้วก็ให้ AI เข้าให้เองนะครับถ้าเรากดมาเข้าบอล2ตัวนั่นเองนะครับก็จะเกมรับได้เหนียวแน่นมากขึ้นนะครับลองปรับใช้ดูแล้วก็มาที่โดรินโยยกมาเบลขึ้นโคกเรียบร้อยครับแซงนำอีกครั้งหนึ่ง2-1ครับโดรินโยครับจังหวะนี้โอ้สุดเส้นเลยครับเบลก็ขึ้นโขกตัดหน้ามาได้นะครับ2-1มาเลยครับ ตีเสมอได้แป๊บเดียวครับนาทีที่33ของเรานะครับ เดเบลให้มาที่อลองโซครับ ทะลุมาแบบนี้พี่โดถึงแล้วก็ยิงจังหวะนี้เบาเกินไปครับ เขายังเก็บได้ครับแล้วก็ยาวจังหวะนี้ไม่ดีครับเราก็ยังได้ลูกทุ่มมา ตุรามครับ ตุรามให้มาที่โดนานิโยครับออกมาที่ซินวาแล้วก็เอโตโยก double touch ยิงเรียบร้อยครับ3-1ดูจับแล้วก็ double touch หนีฟันไดแบบนี้ครับ3-1ครับ นาทีที่36นะครับมาเลยครับ นำห่าง2ลูกแล้วครับ เขาก็จ่ายมา ให้กับบีย่าครับริมเส้นบีย่าเปิดมาจังหวะนี้ติดฟานไดครับโคกออกมาอลองโซ่ติด ยังได้ตูรามก็จ่ายติดครับ ฟอร์ลันจะโยกเจอฟานไดครับดักเอาไว้ได้ เอโต้จิ้มจิ้มแล้วก็แทงมาให้กับพี่โดจังหวะนี้โอ้โหพี่โดยังไม่วิ่งเลย ถือว่าได้เปรียบมากๆนะครับใครที่ใช้กองหน้านะครับพวกเร็วๆนะครับ เอ็มบัปเป้สายฟรีก็โหดได้นะครับยกมาแล้วเอโต้ไม่ถึงจังหวะนี้เจอดัก มารินี่ครับ โดนัลดินโญ่ พี่โด เสียเซเว่นของเราจังหวะนี้เจอดักเหมือนกัน แล้วก็พยายามถอยนะครับนี่ครับถอยมาครับสำหรับมารินี่เข้า2ตัวมารินี่ถอยนะครับ ให้ AI เข้าไปนะครับเพื่อเราจะได้ยืนอยู่ตำแหน่งนั่นเองก็หมดครึ่งแรกไปนะครับ เราก็ออกนำไปก่อน3-1การครองบอลของเรา 51% อากาศจบ3ครั้งได้มา2ประตูนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเหมือนกัน ก็ช่วงนี้ผมก็เริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับสำหรับ gameplay 2026 นั่นเองนะครับก็ถือว่าก็เริ่มเข้ามือมา เรื่อยๆแล้วนะครับเริ่มชนะมารัวๆแล้วก็มาเสมอบ้างนะครับแพ้ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับแนะนำเป็นแผนนะครับให้มีกองกลางตัวรับ2ตัวขึ้นไปนะครับถ้ากองกลางตัวรับของเรา1ตัวนะครับบอกเลยหลุดง่ายมากๆนะครับ มาโยกมาเริ่มครึ่งหลังมาเอาลองโซ่จ่ายมาอีกวันนี้ติดเซฟครับโอ้โหยังเซฟไปได้ลูกยิงโดนานินโญ่นะฮะ เริ่มเกมมาก็ทักทายแล้ว ลองโซ่ครับ เปิดเตะมุมกันบ้างครับเปิดมาจังหวะนี้ฟานไดขึ้นโคเข้าทางกระเด็กเบลยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับ4-1ทุกคนดูครับ โคเข้าทางเบลแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ นี่ครับ นำห่างครับทุกคน3ลูกมาแล้วนาทีที่51นั่นเองนะครับ โอ้โหเริ่มมาขึ้นดิวิชั่น1แล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้ บิยะ ซินวา โดนันดินโยครับแล้วก็พี่โดยกมาโดเบลครับเบลทันแล้วก็จ่ายจังหวะนี้ไม่ดีโอ้โหไม่ไปเองครับ พยายามจะปั้นเอโต้บ้างนะครับ โอ้โหเบลครับ ซินวาโดนันดินโยดับบันทัดถึงจังหวะไม่ดีเสร็จกองเตบิยา ยกมาครับมอรินี่ยังอยู่ที่ตำแหน่งนะฮะ นี่ครับสลับปรับแท็กติกนักเตะ พี่โดครับเสียเซเว่นมงมาไม่ดีจังหวะนี้ บิยา โยกสวยแล้วก็จะมาครับยังอยู่ที่ตำแหน่งครับมารินี่ ตุรามวนก่อนครับ ยกมาให้กับเบล พี่โดพักไม่ดีครับ มาที่บิยาจ่ายมา เปิดมาจังหวะนี้ได้โขกเบาเกินไปครับแล้วก็รับเอาไว้สบาย เอโต้แทงมาจังหวะนี้โอ้โหพยายามจะให้เบลครับ เบียให้กับลิเบอรี่ ครับยังมีโอ้โหมอรินี่ครับเก็บเรียบเลยครับสำหรับแดนหลัง โดนัลดินโญ่ครับ จ่ายไม่ดีเหมือนกันฟอร์ลัน บียา ลิเบอรี่ครับโยกซ้ายโยกขวาอยู่ ไม่ผ่านครับตุลามดักอลองโซ เบลจ่ายไม่ดีเหมือนกันครับเจอดัก แล้วก็ดักได้คืนจ่ายไม่ดีอีกเลยครับ บียาฟอร์ลันยิงจังหวะนี้ยังปัดเอาไว้ได้ครับสำหรับผู้รักษาประตู โอ้ซินวาครับตึงเหมือนกัน ยังไงครับยังอยู่ไหมยังอยู่ครับ เขาได้เปิดเตะมุมครับคอนเนอร์จังหวะนี้ ยังไง แล้วก็เปิดขึ้นมาครับได้โคก เรายังโคกสกัดเอาไว้ได้ ตุลา ยิงจังหวะนี้ครับไม่รู้ไปไหน ซินวา ยาวๆให้มาครับ CR7 พิโดพักเข้าไว้ได้โดนานินโยเอโต้จะมาไม่ถึงครับ แต่เขาจ่ายดีไหมโอ้โหมาแล้วยังดักอยู่ครับมารินี่เก็บอีกแล้วฮะเกมรับ เบลวนแล้วก็จ่ายให้กับพี่โดดูครับพี่โดมีความเร็วยังไงโยกดับบันทัดใส่ก้อยเข้าไปเรียบร้อยครับ5-1ครับทุกคนดูฮะ นี่นะพี่โดจับแล้วก็ดับบันทัดโยกหน่อยๆนะครับแล้วก็ดีดไซก้อยเข้าไปเลยครับปิดประตูครับ การันตี ดิวิชั่น1แน่นอนครับ5-1แบบนี้นะครับยิงจังหวะนี้ไป คู่แข่งก็กดออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห แต่ว่าถ้าปกตินะครับ2025คู่แข่งกดออกแบบนี้นะครับเราจะชนะได้อยู่ที่3-0นั่นเองนะครับแต่ว่าในเกมนี้ถ้าเรายิงเกิน3นะครับจะเป็น 5-0 แบบนี้นะครับนี่การคอมมอนของเรา 53% โอกาสจบ8 ครั้ง8 ครั้งนะครับรวมแล้ว5ประตูด้วยกันนะครับโอ้โหนี่ครับเบลก็เรตติ้ง 7.5 นะครับเท่ากันกับเอโต้พิโดนะครับ 7.0 นั่นเองนะฮะมา บวกมาเท่าไหร่ครับ บวกอยู่ที่ 15 แต้มนะครับเป็น 1,811 นั่นเองนะครับดิวิชั่น 1 เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหมาเลยครับนี่ ก็แพ้ค่อนข้างเยอะอยู่นะอยู่ช่วงแรกๆนะครับก็อยู่ในช่วงปรับตัวนะครับพอปรับได้ก็ ชนะมานะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันใครที่อยากขึ้นดิวิชั่น1นะครับหรือว่าดิวิชั่น2 3นะครับแบบนี้ก็ลองปรับดูได้นะครับตามแผนนี้แล้วก็แท็กติกที่ผมให้ดูนะครับใครที่ลองเล่นแล้ว เป็นยังไงกันบ้างก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ